สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้บีไวต้า ถั่งเช่าทิเบตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมผสานรังนกเกรดพรีเมียม สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ถึง ห้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมามันคันปาก จอย ศจีค่ะ
สิบห้านาฬิกาตรง พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
หนุ่ม กรรชัยงงค่ะโยงถูกชี้เป้านะว่าเป็นดาราที่ไปเผยนะคะว่าดาราพอพานคนนี้เนี่ยเป็นใครนะคะเพราะบอกว่าอยากยุติพิธีกรรายการบันเทิง
อืม อ่ะนะคุณผู้ชมนะฮะหมอกิจ confirm กลับมาแล้วนะฮะห้าราศีนะฮะเขาบอกว่าที่จะปังในปีนี้เขาบอกดวงเป็นมหาเศรษฐีเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
จะมีราศีอะไรบ้างต้องติดตามครับ
ใครเอ่ยค่ะเมาส์ดารากล้ามโตโตนะอัปเกรดลุคแล้วนิสัยเปลี่ยนชอบเหยียดแล้วก็ดูถูกคนค่ะ
หลายคนนะฮะ
ค่ะแม
มีเย่อะนะครับบางคนก็ไปอัปเกรดมาแล้วก็ขายต่างประเทศด้วย
อืม นิสัยก็เลยเปลี่ยนเลย
ใช้พูดชื่อไหม
ไม่เป็นไร <laughs> แม่นี่นะ
เออนะฮะช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะสนับสนุนโดยนะคอดี้บีไวต้านะคุณผู้ชมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะผสมรังนกแท้จากรังนกแท้เกรดพรีเมียมและที่สำคัญนะคุณผู้ชมนะถั่งเช่าแท้จากทิเบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมาเยอะนะฮะต้องบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกายใครที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์เบาหวานความดันอันนี้โควิด สิบเก้า ชอบเลยนะฮะต้องทานบำรุงนะฮะ
ใช่ค่ะแม่ อืม
และก็โรคประจำตัวต่างๆเพราะว่าเขาบอกว่าสุดยอดของยาอายุวัฒนะก็คือถั่งเช่าจากทิเบตนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
และวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
วันนี้นะคะมี สอง โปรโมชั่นให้คุณเลือกกันเลยค่ะสำหรับโปรแรกนะคะ ถ้าคุณรับไปเลยคอดี้บีไวต้าสามกล่อง แถมกาแฟโกเวคอดี้ให้อีก หนึ่ง กล่องสำหรับเซตนี้ราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือถ้าคุณอยากรับเป็นแบบโปรที่ สอง นะคะ รับไปเลยคอดี้บีไวต้าห้ากล่อง แถมกาแฟโกวีคอดี้นะคะให้อีก สอง กล่อง เซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท สนใจโทรเลยค่ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ถึง ห้า ย้ำค่ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ถึง ห้าค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีกาแฟเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะไขมัน
โอ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
้
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะคอดี้บีไวต้าเนี่ยเป็นของพี่ลงนะฮะจตุรงค์นั่นเองคุณผู้ชมนะปกติเนี่ยพี่ลงก็สมัยก่อนอ้วนนะฮะพี่เต๋าเจอล่าสุดเนี่ยผอมลงไปเยอะเลยคุณผู้ชมนะรูป้ร่างดีว่าวันนี้ก็อุดหนุนพี่ลงด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะกาแฟอร่อยมากเลยนะชงดื่มทุกวันเลยทีเดียวนะฮะมากันที่ข่าวบันเทิงกันแล้วกันนะฮะพี่หนุ่มกรรชัยนะงงโยงชี้เป้านางอาดารานางเอกพอพานนะฮะเขาบอกว่าพออยากจะยุติพิธีกรอยากจะออกจากวงการบันเทิ
อืมค่ะ ใช่ใช่ โอ จริงค่ะ คือพี่หนุ่มรู้สึกเบื่อแล้วก็เซ็งมากนะคะ
ง
เนื่องจากว่ามีสำนักข่าวหนึ่งเนี่ยที่เขาไปพาดหัวมา บอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นคนที่ไปชี้เป้านะคะ ว่านางเอกพอพานคนนี้เนี่ยที่มีการขายช่วงล่างครั้งละ สาม ล้านว่าเป็นใคร พี่หนุ่มเขาก็เลยนะคะให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวหนึ่งนะคะบอกว่าเบื่อมากๆเลยนะคือผมเข้าใจนะการทำงานตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการบันเทิงว่าเราเนี่ยจะต้องมีการพาดหัวข่าวให้คนเนี่ยสนใจเพราะตัวพี่หนุ่มเองเขาก็ทำรายการทีวีอยู่แล้วใช่ไหมแม่เขาก็บอกว่าผมเนี่ยอยู่ในวงการมานานตลอดที่อยู่มาเนี่ยสื่อเนี่ยหลายๆรุ่นเขาก็มีวิธีการการพาดหัวที่เรียกคนมาดูแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยบางทีมันก็แรงเกินไปนะคะไม่ได้เหมือนกับอดีตที่มันจะดูกำกวมให้เราไปการเดาเองแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการชี้ชัดไปเลยอย่างครั้งนี้เนี่ยผมก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ถูกโยงในเรื่องนี้ไปด้วยซึ่งพี่หนุ่มเขาออกมายืนยันเลยนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นการชี้เป้าว่าดาราพอพานคนนี้เป็นใคร
อืม ใช่ค่ะ อืม นางเอกนางเอกพอพาน
อ่านางเอกคนนี้เป็นใครแล้วพี่หนุ่มเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาพูดกับพี่มดดำในตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนเป็นการที่พี่หนุ่มเขาพูดเสริมขึ้นมาไงแม่บอกว่าอ่าเห็นเขาคุยกันในกลุ่มเพื่อนว่าเป็นคนนี้แต่พี่หนุ่มเขาก็บอกว่าไม่น่าจะใช่มั้งเขาไม่ได้เป็นการชี้เป้าไปเลยว่าคนคนนี้เนี่ยคือใครเขาก็เลยรู้สึกเบื่อแล้วก็เซ็งมากว่าทำไมสำนักข่าวนี้ถึงมีการพาดหัวข่าวแบบนี้นะคะและถึงดารานางเอกพอพานคนนี้เนี่ยเขาจะไปทำแบบนั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะไปว่าเขา
อืม ค้าประเวณีเนี่ยนะ
<laughs> ถือว่าเป็นการค้าประเวณีใช่ไหมแม่
มัน เขาค้าประเวณี
อ๋อ
มันผิดศีลธรรม
อันนี้ถือว่าผิดศีลธรรม
ใช่
เราพูดได้
ก็เราได้แค่เตือนเขาเฉยๆอะเพราะมันขอืงของเขาอะ
อ ม ค่ะแม่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็พี่หนุ่มพี่หนุ่มพูดไม่ใช่ <laughs> พี่หนุ่มก็ต้องรับผิดชอบสิ
พี่หนุ่มก็บอกเขาไม่ได้ชี้เป้าเลย
ก็โอ้ยตายแล้วเมื่อวานเนี่ยนะคน inbox มาหาเยอะมากเลยนะ
ว่าไงเขาถามอะไรแม่เหรอ
มันคือบางคนก็ไม่เคยโทรมาก็ยัง inbox มาโทรมาโทรมาแล้วก็ไม่คือไม่ต้องโทรมาถามพี่เต๋าว่าใคร
อ๋อเขาอยากรู้กัน
เออเก็บความอยากรู้เอาไว้ถ้าถ้าเกิดสามล้านขายได้พี่ก็ขาย
ค่ะ <laughs> แม่ก็อยากขายเหมือนกัน
กูก็ขายกูไปตั้งแต่สามร้อยแล้ว
<laughs> เออ
ไปตั้งแต่สามร้อยแล้วชั่วโมงเนี้ยจะจะได้มาเสียค่าดอกให้กระเทยบางคนแถวนี้
ค่ะแม่ อุ๊ยใครไม่รู้เลยอะแม่
<laughs> นะฮะนั่นแหละค่ะแต่พี่ว่าพี่พี่บวกลบคูณหารแล้วเนี่ยสามล้านพี่ว่ามันคงไม่ใช่
ค่ะ มันดูเวอร์อะแม่
มันดูเวอร์ไป
อืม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 
สามล้านมันไม่ได้มันไม่ถึงหรอกเพราะว่า
อืมอืม
ต่อให้เป็นนางเอกจริงเนี่ยนางเอกจริงๆเนี่ยเขาส่วนใหญ่มันไม่ขายกันนะ
อ๋อ
อันนี้เราพูดกันแบบตรงๆนะฮะ
ค่ะแม่
นางเอกจริงๆเนี่ยเขาส่วนใหญ่ที่เขายังมีงานอยู่นะเอาเอาที่เขายังมีงานนะคะเขาส่วนใหญ่ไม่ค่อยขายกันเพราะว่ารายได้เขาเยอะ
อืมอืม อ่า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  อืม แสดงว่าแม่คิดว่าน่าจะเป็นอดีตนางเอกเหรอ
ไม่มันก็เดายากอะ่ะแล้วก็บางคนเนี่ยก็บอกว่าคนนี้ขาย
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าคนนี้ก็ขายคนนั้นก็ขาย
อืม
เออมันจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีจริงๆที่ขายอ่ะ
อ๋อมันมีใช่ไหมแม่
มันมี
อ่าอ่า
มันมีที่ขายมันก็มีบางคนก็มีคนเลี้ยงบางคนก็ขาย
ค่ะ อื
แต่ถ้าเกิดขายครั้งละสามล้านก็ขายไปเถอะ
ม โอ้เยอะนะ
เออเป็นฉันฉันก็ขายถ้าสามล้านน่ะ
เยอะมากอ่ะ ค่ะ
นะ
แต่แม่ก็ไม่ต้องมาถามแม่แล้วเนาะไม่ต้อง inbox แล้วอืมอืม
ไม่ต้องมาถาม ฉันก็ดูจากการอ่านข่าวปั๊บนักข่าวที่อยู่ในวงการบันเทิงอ่านปั๊บเขาก็รู้เลยว่าเอ้าคนนี้นี่หว่า
อ่าอ่าอ่า
เพราะดูจากที่เขาเขียนรายละเอียดมาใช่ไหมล่ะเออ
ใช่ใช่เขาก็มีคำใบ้ใดๆออกมา
มันมีคำใบ้ออกมาเอ้ยคนนี้แน่นอน
แต่เราจะไปพูดก็ไม่ได
และเราอะรู้เบื้องลึก้เบื้องหลังของคนนี้ไงว่าเขามีหนี้มีสินเยอะ
อ๋อ แต่ถ้าเราไปพูดเดี๋ยวเราก็จะเสียไงใช่ไหมแม่
เราจะเสียเราก็เอ๊ะใครว่าพอพานไปขายตัวครั้งละสามล้านคิดในใจใครจะโง่ซื้อว่าสามล้าน
เออ เออ ค่ะ
สามเอาง่ายๆสามแสนเอาให้ได้ก่อน
อื
แล้วเดี๋ยวนี้คนมันจนกันหมดแล้วมันจะเอาเงินไหนสามล้านสามล้านเท่ากับได้ทาวน์โฮมหลังนึงเลยนะ
ม เออเออ อันนี้น่าคิดจริงแม่เพราะช่วงนี้นักธุรกิจใหญ่ๆเขาก็แบบว่าอยากจะ save เงินกันอ่ะ
แต่แต่มันมีนะ
มันมีที่เขาก็ยอมทุ่มเหมือนกันใช่ไหม
มันมีที่ขายมันมีจริงมันมีจริงอันนี้มันมีจริงพี่พี่พี่เพื่อนพี่
อ๋อเหรอ อ๋อ
เราก็ไม่อยากจะพูดเยอะอะคุณผู้ชมมันมีจริงไม่ใช่มันไม่มีมันมีจริงๆแล้วเป็นนางเอกดังทุกวันนี้ก็ยังมี
อืมอืมอืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีผลงานแล้ว
เหรอ
ก็ขายอันนี้จริงมันมีจริงๆ
อ๋อ
ขายอันนี้ขายจริงๆ
ค่ะ แล้วอย่างวันเนี้ยอ่ะ
ได้บ้านได้รถได้เงินสดเลยขายกันจริงๆมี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 คนเลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจริง
ค่ะ อ๋อมันมีจริงๆอ๋อ ค่ะ แต่เราพูดมากไม่ได้
เราพูดมากไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยพี่เต๋อขอพูดตรงนี้ยาวนิดนึงนะคะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันนู้นเกินมันมันมันเกินเวลาก็เดี๋ยวไปยกไปไว้เบรกหน้าเนาะ
อ๋อ ยังไงแม่
สมัยก่อนเนี่ย มันมีคำสั่งคำสั่งหนึ่งว่าถ้าให้ไปเจอนางเอกคนนี้ให้ถามเรื่องนี้
ค่ะ เรื่องอะไร
เรื่องว่าขายแล้วก็ไปเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยให้กับท่านท่านหนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ไอเราก็ เจอมันเจอมันทุกครั้งก็สัมภาษณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้เราก็ไม่กล้าเอ้ยยังไงดีวะยังไงดีวะ
อ่ะคือใจเราไม่ได้อยากจะถามใช่ไหม
ยังไงดีวะแต่มันเป็นคำสั่งจากนี่เลยไงให้ไปถามเลยไง
อ่ะหนูเข้าใจแม่นะคือเข้าใจเข้าใจ บางทีคือเราอ่ะเป็นเหมือนคนที่ทำงานไงเราก็รับคำสั่งมาอีกทีนึง
เออพี่ถามหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้ข่าวว่าเธอมีคนนี้เลี้ยงอยู่แล้วมันลือว่าเธอขายอะไรเงี้ยพี่ขอพี่ขอโทษนะพี่ต้องถามนะเพราะว่าเธอจะได้แก้ข่าว
เออแม่ก็เออถามอืม อืมอืมอืมอม
พี่เต๋าหนูไม่สะดวกตอบ แล้วก็เอาเอามือตบไมค์พี่ลง
อ๋อ อุ้ยจริงเหรอ
เออจากเมื่อก่อนคุณผู้ชมนะเจอกันทักทายนะพอเราไปเจอเขาอีกงานงานหนึ่งเขาเมินใส่เราเลย
ค่ะ อุ้ยมันเปลี่ยนไปเลย
ก็แสดงว่าก็แสดงว่าที่คนนี้บอกมาแสดงว่าเรื่องจริง
อ้าวก็จริงๆเขาน่าจะมีวิธีเลี่ยงมันก็มีตั้งหลายวิธีนี่แม่ถ้าเขาทำแบบนี้มันก็รู้เลยอ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหวัดดีเราตลอดเลยนะพอเราบอกโอ้
อ๋อเหรอ
นี่มันมีข่าวออกมาเนี่ยฉันจะให้เธอแก้ข่าวหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืมอืมอืม
ช่วยแก้ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าเธออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มา มีท่านท่านหนึ่งดูแลอยู่จริงหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
อุ้ยพี่เต๋าหนูไม่ขอตอบ
อุ้ยใครอ่ะนี่อยากรู้เลยอ่ะ
แล้วเอามือปัดไมค์ลงเลย
ใครอ่ะแม่อยากรู้อ่ะอยากรู้
ฮะ โอ้ยเธอไม่รู้จักเขาหรอกเมื่อก่อนเขาเป็นนางเอก
อ้าวเหรอ แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นแล้ว
ตอนนี้ไม่งานน้อยแล้วไม่มีแล้ว
อื
นั่นแหละมันถามว่ามีไหมก็ต้องบอกยอมรับว่ามันมี
ม ค่ะแม่
นะฮะถ้ามาบอกไม่มีนะมันตอแหลแล้วนะฮะ เออ
ค่ะ
อ่ะมากันต่อเลยนะฮะอ่ะคนนี้ใครคะ
พลอยเฌอมาลย์ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเธออาจจะไม่ค่อยได้อยู่ในวงการสักเท่าไหร่แล้ว
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอก็ออกมาประกาศนะแม่เนาะว่าเธอเนี่ยจะขออำลางานละครไปนะคะ
อืม
แต่ว่าล่าสุดมีรูปแซ่บๆนะคะ มาให้แฟนๆได้กรี๊ดกราดกันเนื่องจากว่าเธอเนี่ยไปสักมาใหม่ค่ะ จริงๆแล้วปกติเนี่ยคุณพลอยเฌอมาลย์เขาก็เคยสักอยู่แล้วนะ แต่ว่าบริเวณที่เขาเคยสักมันจะเป็นบริเวณที่เกือบจะลับแล้วล่ะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าไม่ใส่บิกินี่หรือว่าชุดว่ายน้ำเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเราได้เห็นกันแล้ว เพราะว่ารอบนี้เนี่ยจัดเต็มด้วยการที่ไปสักรูปหัวใจบริเวณคอนะคะ แล้วก็มีรูปต้นมะพร้าวด้วยที่บริเวณข้อเท้าเป็นเหมือนแบบเป็นสักเล็กๆแบบมินิมอลมินิมอลนะคะ
ฮะ อืม
แล้วก็จะมีอีกตรงนึงก็คือตรงแขนเนี่ยจะเป็นรูปน่ารักเป็นซูชิแล้วก็ซาลาเปาค่ะหลายคนเห็นแล้วก็โอ้ยน่ารักจังเลย
เออ ฮะ
อยากไปสักตามบ้าง
เออ ค่ะนะคะแต้วณฐพรนะคะเขาบอกว่าเต้นฉลองนะหลังจากกักตัวนะคะครบรอบวันสุดท้ายแล้วแต่ให้ไปโฟกัสที่กางเกงเขาบอกแซ่บมาก
ค่ะ โอ้กางเกงแซ่บมากจริงๆ คือต้องบอกก่อนว่าคุณแต้วเนี่ยเธอเป็นนะคะดาว TikTok ไปแล้วตั้งแต่โควิดระลอกแรก ทีนี้พอมีระลอกสองต่อมารวมกับถึงว่าเธอเนี่ยมีข่าวไปโยงว่าผู้จัดการส่วนตัวติดโควิด สิบเก้า เธอก็เลยต้องกักตัวไงแม่ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเป็นดาว TikTok ซีซั่นสอง ก็เลยกลับมาเต้นอีกรอบนึงอัดคลิปลงใน TikTok ลงใน Instagram นะคะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้ค่อยสังเกตที่ท่าเต้นเท่าไหร่
ฮะ
สังเกตที่กางเกงมากกว่า ว่ามันจะแบบแหวกไงแม่ตรงบริเวณช่วงเอวนะเห็นแบบขาวๆเนียนๆ
อ๋อ อืม
ก็เลยแบบว่าเซ็กซี่พอกรุบกรีบ
เออ นี่แหละค่ะเราได้รับฉายาจากนักข่าวไปนะคะนาคีลอกคราบนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคอดี้บีไวต้านะฮะ
นาคีลอกคราบ <laughs> ค่ะ
ทางเช่าจากทิเบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมนะฮะรังนกเกรดพรีเมียมคุณผู้ชมนะบำรุงสุขภาพคนที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์เบาหวานความดันและก็โรคประจำตัวต่างๆรับประทานถั่งเช่าถั่งเช่าเขาเปรียบเสมือนยาอายุวัฒนะนะฮะ
ค่ะแม่
ส่วนรังนกเขาเปรียบเสมือนทองคำขาวนะฮะและปกติเขาจะไม่เอามาผสมรวมกันเพราะมันแพงกันทั้งคู่นะฮะแต่วันนี้นะฮะเอามาผสมรวมกันเรียบร้อยแล้วกับคอดี้บีไวต้าพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม ค่ะ สำหรับวันนี้มี สอง โปรโมชั่นให้คุณเลือกกันเลยนะคะสำหรับโปรแรกค่ะ รับไปเลยคอดี้บีเวต้าสามกล่อง แถมกาแฟโกเวคอดี้ให้อีก หนึ่ง กล่อง เซตนี้ราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือถ้าคุณรับเป็นแบบโปรที่สองนะคะรับไปเลยคอดี้บีไวต้าห้ากล่อง แถมกาแฟโกเวคอดี้ให้อีก สอง กล่อง เซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท สนใจโทรได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ถึง ห้า ย้ำค่ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ถึง ห้าค่ะ
นะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นของพี่พี่รงนะฮะจากตัวรงนะคุณผู้ชมกาแฟไม่อ้วนไม่มีน้ำตาลนะฮะแล้วก็ไม่มีไขมันด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่
ช่วงหน้านะฮะมาลุ้นกันว่าราศีของคุณเนี่ยจะรวยจริงหรือเปล่านะเขาบอกห้าราศีที่จะได้เป็นเศรษฐี
โอ
ในปี้หกสี่ใช่ไหม
ใช่แม่
จะมีใครบ้างติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ